ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม lagtvman กับ Minecraft The Mission L ใน part ที่ 2 ซึ่งเราจะมาดูว่า mission ที่ 2 นั้นมีอะไรบ้างนะครับ มา แล้ว mission 1เป็นยังไงบ้างเนี่ย รอไปทั้งวันหนึ่ง2วัน2-3วันแล้วไม่ได้สักทีเนี่ย รอจนต้นไม้เกิดดูเกิดกี่ต้นแล้วเนี่ย มีผึ้งเกิดด้วย ฮัลโหลผึ้ง อ้าวผึ้งหายอ๋ออยู่นี่ โอ้ Easy incomplete อ๋อ มีล็อก โอ้โห เดี๋ยวนี้พัฒนา เดี๋ยวนี้พัฒนา ไหนดูซิ collect reward รับได้เลยใช่ไหม โว้นี่ไง อ๋อ นี่รางวัลใช่ไหมแล้วมันใช้ทำอะไรได้ กินได้ปะ กินไม่ได้นะ mission ที่2เขาให้หา ให้ทำ Mossy Cobblestone Apple Spruce Apple Glass Apple แล้วก็ Coal Apple จะได้ 20 เหรียญทองแดง โอเค รู้สึกว่าอันยากนี่น่าจะมี Spruce Apple แล้วก็ไอ อะไรอะ แล้วก็ไอเนี้ย Mossy Cobblestone Apple อะไปหาจากไหนแล้วเนี่ย Spruce Apple แล้ว Mossy Cobblestone Apple ก็คือเราต้องใช้ Apple ที่เป็น ไอ อะไรอะ Mossy Cobblestone Apple นี่ไง แสดงว่าเราต้องหา ไอ้นี่แน่นอนอะ ป่า jungle เราต้องหาไอ้เนี่ย ปราสาท เขาเรียกว่าอะไรอะวัด temple อะ temple อะ temple เนี่ยดูขวานจะพังอยู่แล้ว ชึบ งั้นค้ามันง่ายก่อน coal apple coal apple เรามีถ่านอยู่แล้วถูกไหมล่ะ แต่ว่าเราไม่มีไอ้นี่ดิ เราไม่มีแอปเปิล เราไม่มีแอปเปิลเราก็ต้องไปตัดสิ ผมไม่รู้ว่าเอาอะไรดี เขาบอกว่า เมื่อไหร่จะใช้เรียนได้เนี่ย รอนานแล้วขี้เกียจไปหาของเลย สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เช้าวันที่สดใสตัดไม้เหมือนเดิม หายเปิ้ล พลอยมันเอาไปทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยอ่ะ เอ๊ะ นั่นใครนี่ เฮ้ยพ่อค้าเหรอ นี่เปล่าร้านค้าที่ว่าสวัสดีครับโอ้เป็นทีวีเหมือนเราเลย ดีครับ ตัวสูงจังอะ สวัสดีครับแลกของได้ไหมโอ้ โห แต่เหรียญไม่พออ่ะเหรียญไม่พอ ไอ้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แอปเปิลก็จำเป็นแลกมา เนี่ย โห ไอ้ที่ขุดจะพัง เลเวล เอาไว้ซ่อมของไง ซื้อของเปล่าประโยชน์อีกแล้วฉัน ซื้อของ อันนี้ก็ได้ ขอบคุณครับ เดี๋ยววันหลังจะมาอุดหนุนใหม่ อ๋อ นี่คือ ปลดล็อกร้านค้าไอ้นี่ใช่ป่ะ ร้านค้าทองแดงเขาเขียนว่า Copper Merchant พ่อค้าทองแดง ก็คือเอา Copper Coin มาแลก แต่ซ่อมของก่อน ตอนเนี้ย ผมจะซ่อมของปาไปนู่นก่อน เวลอย่าเพิ่งมา เอาเข้ามาได้เลย อ๋อ ซ่อมของซ่อมของ ป๊อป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  ซ่อมเสร็จแล้วหนึ่ง โอเค ปุ๊บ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  มีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง <laughs> หมดเร็วจังเลยอ่ะ เอาเหรียญไปเล่นหมดแล้ว เดี๋ยวก็ตายแล้วก็จะเกิดให้ได้เนี่ย แต่ เดี๋ยวมันก็ได้คอยเพิ่มนี่ว่า โอเค ภารกิจเนี่ยเขาให้ไปตามหาอะไรนะลืม เขาให้ไปตามหา อะไรบ้างนะลืม Mossy ต้องหา biome jungle เราจะตามหา mossy กัน Mossy เฮ้ยเราก็วิ่งบนน้ำไปเลยสิครับอ๋อจม แล้วงี้แล้วไงคือจมเอาแล้วขึ้นไม่ได้ด้วย วิ่งบนน้ำไปเลยสิครับ ผมเป็นเทพ แห่งผืนป่า อยากรู้เลยอะว่าพ่อค้าที่เป็นแบบ silver กับ gold นี่มันจะขนาดไหน นี่ขนาดอันนี้นะ นี่ขนาดธรรมดาอันนี้นะ ก็ใช้กับลาวาไม่ได้หรอ ไม่น่าได้นะ น่าจะร่วงตายเลยแบบเนี้ย หา mossy ก่อนนะ mossy หา mossy cobblestone แล้วเราจะกลับบ้านยังไง เตียงก็ไม่ได้เอามา เจริญละ แต่ดีนะมีอาหาร Mossy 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 เอ้ย ขอสักนิดนึงก็ได้ เอ๊ะหรือว่ามัน craft เอ๊ะเดี๋ยวนะ Mossy มัน craft กับเถาวัลย์ได้ปะ ถ้ามัน craft กับเถาวัลย์ได้ เราก็ไปตัดเถาวัลย์แถวบ้าน แล้วก็เอามาอันนี้ ได้เลยมั้ง Mossy ไม่จำเป็นจะต้องไป biome jungle ใช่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 แล้วเดินมาทำไมวะเนี่ย Mossy ไม่จำเป็นจะต้อง เราตัดเอาเถาวัลย์ไป craft ก็ได้นี่หว่า ไอ้เราก็ลืมสูตร craft แล้วด้วยไง เข้ามาในบ้านก่อนไหมอ่ะ เอาเขามาไว้ในบ้านหน่อย ดัน ผมลากพ่อค้าเข้าไปไว้ในบ้านดีกว่า จะได้ไม่เหงา อ่ะ เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อย เหงา เร็ว เร็ว เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อย เหงา <laughs> เจ้าบ้าน spawn มาแล้วจับยัดเข้าบ้าน เข้าบ้านไป เข้าบ้าน เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อย เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อย เออ เอาไว้เขาเอาเขาไว้ด้านขวาแล้วกัน เอายืนเป็นอนุสาวรีย์ไว้ ขี้เกียจเดินออกไปข้างนอกซื้อของ ซื้อข้างใน ห้างสรรพสินค้า อยู่นี่แหละ แล้วก็ เขาขายอะไรบ้างนะ อ๋อ มีดาบ enchant มีอันนี้ enchant โอ้โห มีแต่ของ enchant เลยนี่หว่า แล้วก็มีนี่ โอ้อันเนี้ย น่าจะทำยาก ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่ามันใช้เถาวัลย์ craft ได้ไหม ถ้าใช้เถาวัลย์ craft ได้ก็ ดีเลย โอเค โอเค เอ๊ะแล้วแอปเปิลผมหายไปไหนหนึ่งอ๋อ โอเค Mossy cobblestone แล้ว mossy cobblestone ครับไง มันมีปะเฮ้ยโอ ใช่ปะ มันใช้อะไรวะเนี่ย ผมมันต้องใช้ moss block เขาเปลี่ยนสูตร craft ครับ ปกติ mossy cobblestone ใช้เถาวัลย์ได้ แต่นี้ ใช้อะไร มอส ก็ต้องหาในเหมือง เดี๋ยวนะ มันปลูกได้ปะ มอสนะปลูกได้ปะ ถ้าเราตัดไอเนี้ยตัดมาทำเป็นมอสเองอะ อยากตัดเอามาทำเป็นมอสเอง มืดเร็วจังเลย แล้วตัดไอเนี้ยมาทำเป็นมอสได้ปะ ก็คราฟได้ไม่ใช่เหรอ มันน่าจะใช้สูตรนี้ได้นะ เพราะเมื่อกี้เห็นมันปลดล็อกสูตร มี บล็อกไอ้นี่ด้วย บล็อก mossy cobblestone ด้วย แต่ร้อน แต่ตอนเลย ขอนอนก่อน เฮ้ย ใครมา ฟางแถวนี้ กรีดร้อง ลองดูนะ มันได้เหมือนกันเลย นี่ไง ใช้ได้เหมือนกัน นี่ mossy cobblestone ได้แล้ว แล้วก็ glass ใช่ไหม glass ก็ใช้ทราย ทรายเราไม่มี หาดิ ทราย เฮ้ Wingardium Leviosa แปะ เออ อ๋อ Wingardium Leviosa เอ้ยจ้า ตายแล้ว นี่ไง ทราย ก็ขุดเลย เพราะเราจะต้องการ โอ้โห เราต้องการเท่าไหร่เราก็ขุดเอา ขุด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  อึ๊บ จะตายแล้ว ประเด็นคือผมจะหาไม้ spruce จากไหนนั่นแหละ ถ้ามันเจอง่ายมันก็ดี ถ้าเจอยากมันก็ซวยไป เดินทางต่อ เดินทางกลับบ้าน มาหาแร่เพิ่ม ได้แร่ไอ้นี้มาด้วย โทพาส ภารกิจที่2ครับ อ้าว เขาให้ทำไอ้นี่ อะไรนะลืม coal mossy spruce แล้วก็ glass ผมไปหา spruce มาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เดินทางกลับบ้าน แอบแง้มดูภารกิจที่3ก่อนได้ปะ โอ้ ภารกิจที่10 ได้100 silver coin 50 gold coin เลยอะ แสดงว่ามันน่าจะต้อง ดีมากๆแน่เลย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะเมื่อกี้ ดูแต่รางวัล เนี่ยดูแต่ด้านล่างรางวัลอย่างเดียว 100 silver กับ50 gold ขึ้น ข้างบนกลับบ้านก่อน โอ้โห กลับมาก็มืดเลย โอ้โห โอ้โห แล้วอะไร ไม่เป็นไรล่ามอน เอาอะไรตีดี เอาอะไรดี ดาบล่ะ ดาบฉันอยู่ไหน เฮ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็น เราค่อยๆคุยกันได้ จะคุยกันด้วยปากไม่ได้ เราก็คุยกันด้วยดาบนี่แหละ กลับบ้านก่อน ทำไมบ้านเรามืดจัง ไม่อย่านะ ปักเองก็เลย สว่างแล้ว เอาอาหารมากิน เผาเพิ่ม ครับ Spruce เลยแล้วกัน เนี่ยพ่อค้าก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนนี้เขาย้ายที่ครับ เขาย้ายอาคารนะ นี่กล่อง quest มันอยู่นี่ ไม่ใช่ quest ดิ เขาเรียกว่า กล่องภารกิจ อันนี้คือผ่านเรียบร้อย อันนี้คืออันที่2นะ ตกแต่งซะเรียบร้อยเลย ภารกิจที่10โอ้มี6ช่อง 6อย่างแน่เลย แต่ไม่รู้ให้ทำอะไรบ้าง เนี่ย เขาตกแต่งให้ใหม่ ขอบคุณที่อัปเดต patch ให้ มันอัปเดต patch ใหม่ให้ แล้วก็ย้ายตัวผมมาไว้นี่ด้วย แล้วก็ของหายหมดเลย ย้ายทีก็ของหายหมดเลย ต้องหาใหม่ <laughs> ย้ายทีของหาใหม่ ผมเห็นชาร์จอะไรได้บ้าง <laughs> เลเวลไม่มี <laughs> มีอยู่10เนี่ย เกคราฟเลยแล้วกัน จะได้จบ mission ก่อน Spruce ใช่ไหม อันนี้ นี่ไง Spruce แอปเปิล โอเค มีนี่ มี เอ้า ขาดอะไรอีกอะ มี4ไม่ใช่หรอ มันหายไปไหนหนึ่ง ขาดอะไรอีกอะ มันยังไม่ครบเหรอ Mossy Spruce Glass อ๋อ เรายังไม่ได้ทำ glass เลย มีทรายไหมเนี่ย แถวเนี้ย ฝากหน่อย เดี๋ยวไปเอาทรายแป๊บ แล้วมันไม่ย้ายของมาให้ด้วย ย้ายมาแต่ตัว ก็วันที่เล่นไปคือ15วันละ โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ย พ่อค้ามีเพื่อนไหม พ่อค้ามีผมเป็นเพื่อนก็ได้นะ ผมเหงาอยู่ รอไอ้นี่ไป ระหว่างนี้เราทำอะไรดีอะ ทำอะไรดี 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 นั่งดูต้นไม้โตกันนะ ต้น Spruce หรือว่าตัดไม้ทำฟาร์ม <laughs> เลี้ยงสัตว์ดี ก็ไม่รู้ดิ ก็ได้หมดแหละ เสร็จยังเนี่ย เร็ว ภารกิจเนี่ย มันใช้8นั่นแหละ แอปเปิลแหละ มาซื้อกับพ่อค้าได้ glass apple นี่ ขึ้นไปนี่เลย อันนี้ เป็นบันไดแบบใหม่ ไต่ scaffolding เอา เอ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่งสังเกต บ้านนี่มันเป็นสีกับตัวละครเราเลยปะ เดี๋ยวนะ เอาออกดูก่อนนะ สีตัวละครผมมันจะมีสีฟ้า สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีดำ แล้วก็สีขาว สีขาวคือเพดาน น้ำเงินคือเสื้อ สีฟ้า สีฟ้าข้างล่างไง เนี่ย สีฟ้า เนี่ย สีฟ้าก็คือสีตัวเสื้อผม ด้านตรงแขนอะ ส่วนสีดำ สีดำไม่มี สีเหลืองคือไอ้ตรงจุดตรงแขนผมอะ เพิ่งสังเกต มันเป็นโทนสีผมนี่เอง สีของตัวละครผมเอง อัปเดตไว้ได้ดีมากครับคุณผู้สร้าง ตรงไหนอะ ตรงนี้ใช่ไหม แล้วใส่อะไรก่อนแล้วเนี่ย ชึบ Mossy Spruce Grass แล้วก็ coal Mossy Spruce Grass เสร็จ coal เย้ เสร็จแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ พอไปในคลิปต่อไป บ๊ายบาย โอ้ บ้านสวย แล้วพ่อค้า